สวัสดีครับสหายดนตรีมิวสิคครับผม วันนี้ไม่ได้ลงกีตาร์ให้เลยคือจริงๆวันนี้วันหยุดผมนะแล้ววันนี้ก็ไม่ได้ส่งของด้วยก็ลืมแจ้งลูกค้าไปพอดีว่ามีธุระนิดหน่อย วันนี้ก็ขนส่งก็หยุดด้วยนะครับผมโอเคผมมีตัวสวยๆอีกตัวหนึ่งMD 507นะครับผม Morris ตัวนี้ใครที่อยากได้ Sunburst สวยๆเอาไว้เล่นนะครับผมนี่สภาพนางฟ้าเลยตัวนี้ สวยมากเป็น คือถ้าเรียกจริงๆก็เป็น Cherry Bird ก็ได้นะครับผมสีมันจะออกเนี่ยประมาณเนี้ยสวย Morris ทำสีพวกเชอร์รี่พวก Sunburst ออกมาค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตเล่นเสียงให้ฟังก่อนค่อยมาคุยเรื่องรายละเอียดกัน ว้าวแจ๋วเสียงดีมาก ตัวนี้เสียงค่อนข้างที่จะใสๆดุดันดุดันหน่อย ลองฟังดูในคลิปแล้วกันนะครับผมก็อยู่ที่ประมาณนี้ Morris คือมันน่าเล่นเกือบทุกตัวอยู่แล้ว ใครที่อยากได้ เนื้อเสียงหนักๆแน่นหน่อยก็ใช้เบอร์ใหญ่ค่อยๆเอาไปเปลี่ยนสายเบอร์ใหญ่เอาแล้วกันนะครับผม อันนี้ผมใช้สายเบอร์10เอาไว้ให้เล่นแบบนิ่มๆมือกันนะครับผมโดยที่ไม่ต้องใช้แรงกดเยอะเท่าไหร่นะครับ โอ้ <laughs> Morris เล่นเหอะ น่าเล่นกับทุกตัว ตัวนี้คอเล็กมากเลยเป็นคอ C shape นะครับผมคอเล็กมากนะครับก็ถือว่าโอเคใครที่ตัวเล็กๆพูดผิดใครที่นิ้วสั้นๆหรือมือเล็กนะครับผมผู้หญิงก็เล่นได้นะตัวนี้ คือพวกตระกูล MD อ่ะมันทำ คอค่อนข้างที่จะเล็กกว่าพวกตระกูล W นะครับผมก็ถือว่าโอเคเล่นง่าย touching ต่ำด้วย touching ผมส่วนใหญ่ผมจะแต่งไว้ให้ไม่เกิน 2.5 โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาดูผมไล่จากหัวเลยแล้วกันเรามาดูสภาพกัน ตรงหัว เป็นลายไม้โรสวูดมันจะมีฝ้าตรงนี้เห็นไหมจางๆเล็กๆน้อยๆทั่วไปนะครับผมนิดเดียวนิดเดียวนะครับผมตามนี้เลย แต่อย่าไปซีเรียสมันกีตาร์มือสอง 40-50 ปี ได้สภาพนี้ถือว่าคุ้มมากแล้วนะครับผมสายขึ้นให้เป็นเบอร์ 10 นะแล้วก็ลูกบิดเล็กตันใช้ระยะยาวไปเลย Made in เกาหลีนะครับผมตัวนี้ งานเกาหลี binding รอบหัวสวยเลยนะครับผมตรงขอบตรงนี้ไม่มีเลยไม่มีริ้วรอยเลยตัวนี้สภาพดีนะเดี๋ยวผมลงให้เลยว่าเป็นสภาพนางฟ้านะครับผม คอเป็นไม้มะฮอกนะครับผมนี่ไม่มีเยินเลยสวยนะครับอ่ะดูชัดๆเลยข้างหลังเป็นมะฮอกกานีนะครับผมตัวนี้เต็มที่ก็เป็นพวกขนแมว ลูกค้าค่อยเอาน้ำยาเช็ดอีกทีแต่ว่าอันนี้ผมขัดให้คร่าวๆนะครับผมข้างหลังไม่มีริ้วรอยเลยเต็มที่ก็เป็นพวกขนแมวนะครับข้างๆด้วย สวย ตัวนี้สวยเลยใครชอบสะสมชอบเก็บกีตาร์วินเทจสีสวยๆก็ Cherry Bird ตัวนี้ก็ถือว่าอีกตัวหนึ่งถือว่าสวยมากนะครับ pickguard จริงๆพลาสติกมันยังไม่ลอกนะ ผมจะแปะไว้แบบนี้ผมจะไม่ลอกออกนะครับผมข้างหน้านางฟ้าเลยตัวนี้สวยสภาพดีมากๆเลยนะครับผม นอกนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ โอเค ฝากด้วยนะครับผม MD507 Made in เกาหลีสวยๆนะครับผมตัวนี้ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 4,300 นะครับผมใครที่กำลัง ตั้งงบไว้ 5,000 กำลังจะเดินเข้าห้างอย่าไปซื้อพวก F3 ปล่อยผ่านเลยหางานพวกเกาหลีงานวินเทจเล่นดีกว่า งานพวกนี้มือหนึ่งไม่มีจำหน่ายแล้วนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกงานมือสองคัดสภาพนะครับผมยิ่งเจอสภาพพวกแบบนี้ลูกค้าซื้อเก็บเลยหรือซื้อไว้เล่นเลยนะครับผม เล่นมือสองแนะนำนิดนึงนะพยายามดูสภาพกันหน่อยนะครับผมมีหลายท่านเลยซื้อมาจากในเน็ตหรือไปประมูลมา บางทีในรูปมันอาจจะสวยจริงพอเวลาเราได้รับของผมเจอหลายคนเลยที่ชอบเอากีตาร์มา turn กับที่ร้านผมค่อนข้างจะเยอะแต่ว่าทางร้านไม่ได้รับ turn นะครับผมส่วนใหญ่ผมจะคัดแต่สภาพนะครับผมยิ่งเป็นสภาพเละๆด้วยผมจะไม่รับเลยนะครับ อันนี้แจ้งไป <laughs> หลายรอบแล้วนะลูกค้าก็โทรมาทุกวันโอเคฝากด้วยนะตัวนี้ 4,300 ค่าจัดส่งแบบโอนเต็มอยู่ที่180เก็บปลายทางอยู่ที่250กรณีที่เก็บปลายทางมัดจำ500ส่วนที่เหลือจ่ายหน้าบ้านรายละเอียดผมลงไว้ให้ชัดเจนนะครับผมแล้วก็ตามในคลิปที่บอกไปถ้าเจอใน YouTube แอดไลน์เข้ามาได้เลยถ้าเจอในเพจในกลุ่มทักแชทส่วนตัวผมให้สำหรับคนที่พร้อมปิดสนใจพร้อมปิดจริงๆทักแชทเข้ามาคุยกันได้เลยนะครับผมไม่ต้องคอมเมนต์นะครับผมเชื่อผมสนใจพร้อมที่จะปิดพร้อมที่จะซื้อทักแชทหรือโทรเข้ามาได้เลยนะครับผมให้สำหรับคนที่พร้อมโอนกับพร้อมโอนมัดจำเท่านั้นไม่มีการล็อกสินค้าไว้ให้ลูกค้าปากเปล่านะครับผมนัดดูของวันนั้นวันนี้ให้เก็บของไว้ให้เดี๋ยวจะเข้ามาลองไม่เอานะครับผมไม่รับนะครับโอเคขอบคุณมากครับฝากด้วยนะ MD 507นะครับผมสวยตัวนี้ฝากด้วยครับขอบคุณมากครับตัวนี้สวยจริงสวยมากเลยนะครับ แล้ว Morris ทำสีพวกแบบนี้มาค่อนข้างที่สวยจริงๆนะครับผม สวยกว่าพวก Cat Eye ทำออกมาอีกสวยกว่าพวก Yamaha อีกสีพวกนี้ส่วนใหญ่คนจะเล่นจริงๆตัวนี้กะว่าจะเปิด 4,500 ด้วยซ้ำแต่ไม่เป็นไรก็ให้ราคาเดิมที่เคยขายไปแล้วกันนะครับโอเคขอบคุณมากครับฝากด้วยครับ MD 507ขอบคุณครับ